เพราะถ้าโยมไปในอะไรขี่เล่าอะไร
กับนะครับ นมัสการนะครับพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์นะครับเนาะนะครับสำหรับในมื้อนี้นะครับเนาะ
ที่บอกไปแล้วนั่งถ่ายอยู่นั่น
วีได้มาถ่ายทำนะครับได้มาร่วมทำบุญนะครับตักบาตรนะครับเนาะในวัดในว่านะครับเนาะ รวมนะครับพ่อพี่น้องทั้งบ้านนะครับหลายๆคนหลายๆท่านนะครับในมื้อนี้นะครับ ร่วมประสงค์นะครับองค์เจ้านะครับเพิ่นได้มานะครับ
จุดจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยบัดนี้
ครับติดบังคู่บังคับไปเรื่องพระบอกไปเด้อผู้ใดบอกติดก็บอกไปเด้อ
มาร่วมนะครับในมื้อนี้นะครับเนาะ อันนี้คืองานบุญตักบาตรนะครับเนาะนะครับ
บัดนี้ก็เรียนเชิญนายกจุดธูปเทียนบูชาได้จุด
หลังจากนะครับ งานบุญนะครับยกโซฟาแล้วนะครับเนาะนะครับ
ครับยก
จุด
นิ้ว
ทางบ้าน
นี้
ประนมมือครับ
จุดหน้าหน้า
มื้อนี้วีถือโอกาสที่ดีๆนะครับได้มาร่วมนะครับเนาะ
รูปเหมือนหลวงปู่ เรียนเชิญแขกผู้สำคัญมากพอพยาบาลมาแสดง
ทำบุญนะครับ กับพระกับเจ้านะครับหลังจากนะครับพักช่วง
พอพยาบาลให้ผู้แขกผู้มีเกียรติเจ้าจุดน้ำเจ้าผู้น้อยเจ้าจุดบูชาผู้ไหวแต่พ่อเรียนเชิญแขกผู้สำคัญมาก
หยุดขายสิ่งขายของนะครับเนาะนะครับ หยุดจากขายสิ่งขายของนะครับเนาะ
ผู้นำหมู่บ้านเรียนเชิญมาจุดเทียนนี่นะพอผู้ใหญ่
ในช่วงหน้าฝนนี่ได้มาทำบุญนะครับร่วมทำบุญนะครับมื้อนี้ก็
อ่าพอ
เป็น
ครับเอา
ผู้ใหญ่บ้าน
มื้อเป็นวันที่ดีๆครับเนาะ
พ่อผู้ใหญ่แม่อะไรพ่อใหญ่สมพรมา
วันอาทิตย์
ผู้ใดเนี่ยผู้แขกผู้สำคัญ
เออรวมเออจุดเทียนไส้จุดเทียนเนี่ย
เป็นวันหยุดของหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเนาะนะครับสำหรับในมื้อนี้นะครับ
เออเครื่องบวงสรวงเนาะเอาเรียนเชิญผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะครับ
แล้วชมชมบรรยากาศนำกันนะครับเด้อนะครับ
เออพ่อใหญ่สมพร เออผู้ใหญ่สมพร
ชมบรรยากาศนำกันครับภายในนะครับเนาะ
เออผู้ใหญ่จิตตีมาบอ
ร่วมพ่อพี่น้องผู้มาร่วมนะครับ
เออผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่สิทธิพลศรีเราน้อย
ในการในงาน
เออพ่อใหญ่
ทำบุญในมื้อนี้ไปแล้วนะครับ
เออสมจิตเออผู้ใหญ่เมธาเด้ออ่ะพ่อผู้ใหญ่บ้าน เออแนะนำอย่าเป็นจุดเออดอกใดเด้อ เอาครับวันนี้เชิญเข้าสู่ประลัมพิธีเครื่องบวงสรวงเครื่องไหว้ เออหลวงปู่หลวงตาเฮา เออผู้คุณพ่อนาทาฝากไปเอาขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ เออทุกหมู่ก็แล้วกันครับเออถ้าจะหมู่มากก็มีเราพี่น้องเนาะ เออตัวแทนของฝ่ายนิติบัญญัติประธานสภามาก่อนเนาะ เออพอมากกับชมรองเด้อแต่เราพอมากกับขอเรียนเชิญสมาชิกครับองค์การบริหารส่วนตำบลนากว้างเอาเป็นตัวแทนก็ได้นะครับ เอาอะไรที่ผู้ใดเนาะผู้อยู่ว่าเอาเอาตามไล่ทีเด้อ เออจุดธูปเออจุดเทียนครับหลายเหลี่ยมอยู่ครับหลายเหลี่ยมอยู่
พอพยายสมพรไปลุกไปจุดน้ำเขาพอพยาบาล
ครับฝากขอเรียนเชิญผู้ใหญ่สุพรนะครับ
หน่วยงานราชการสำนักงานกำนัน
เออเออย่างไปหาครูหน่อยเฮาคนละครูหน่อยเฮา
บ้านดอนแดงมาบ้านโบกน้ำกว้างมา
เอาผู้ใหญ่แมนผู้ใหญ่กิตติ เออผู้ใหญ่สมเกียรติผู้ใหญ่เมธา เอาเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเป็นอานิสงส์สำหรับเจ้าของเด้อผู้ใดได้จุดเทียน จุดธูปในเครื่องบวงสรวงนี้เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สำหรับตัวเจ้าของเอง เออสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่พออีเมียพอได้จุดก็ยกมือใส่หัวเอาเออแล้วนึกเอาความดีความงามในอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปนำกันยกมือใส่หัวก็ได้อานิสงส์คือเก่าพี่น้อง เออพอได้จุดก็ได้บุญน้ำเพลินได้อานิสงส์คือเก่าละเออหรือว่าเป็นตัวแทนที่ที่เราพ่อผู้ใหญ่บ้าน เออพอนายกพอกำนันคนเป็นตัวแทนของเฮา เออเฮายกมือใส่หัวน้ำเพลินเฮาก็ได้อานิสงส์คือเก่าได้ส่วนบุญไปน้ำเพลินคือเก่านั่นละ เออการที่จุดเมื่อทุกคนมันตัดที่บ่ไหวแล้วพี่น้องเอาตร้งตัวแทนเอาพี่น้องยกมือหัวใจหัวเอายกมือเอา
สาธุสาธุเด อ ผู้มาร่วมทำบุญทุกท่านนะครับเนาะ ขอให้บุญนั่นเนิบขึ้นไปหาพ่อพี่น้องนะครับทุกๆคนทุกท่านเด้อครับมาร่วมทำบุญตักบาตรในมื้อนี้นะครับ
เป็นอานิสงส์ของเฮาคือเก่านั่นแหละอีพ่ออีแม่เฮาทุกผู้ทุกคน
กราบสวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะ สาธุเด้อนะครับ